ค่ะวันนี้เราจะมา P เอ พิจารณารูปแบบประพจน์การตอบรู้นะคะ ข้อหนึ่ง กำหนด P เป็นจริง Q ก็เป็นจริง กำหนดประพจน์เป็นเท็จนะคะ และเป็นจริงสามกรณีนะคะ แล้วก็เป็นเท็จแค่หนึ่งกรณีในประกอบไว้สามคือเราใส่หน้า เราได้ P กับ Q เป็นจริงแล้วก็จริงนะคะ เราก็เลยใส่หน้านะ จริงจริงจะได้จริงนะคะ แต่ว่านี้ได้จริงก็เลยขัดแย้งค่ะ ก็เลยเป็นสัจจนิรันดร์ กำหนด P เป็นจริง Q เป็นจริงนะคะ กำหนดประพจน์ตรงกลางเป็นเท็จค่ะ ข้างหน้าเขียนไปข้างหลังนะคะ เราจะเริ่มทำก้อนหลังก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ติดนิเสธ จริงเข้าแล้วจริงได้เท็จนะคะไม่ขัดแย้ง นิเสธ P ก้อนหลังเป็นจริงนะคะเลยต้องใส่เป็นเท็จ นิเสธ Q ก้อนแรก ขออภัยค่ะก้อนหลังเป็นจริงแล้ว ก้อนหน้าเลยต้องใส่เป็นเท็จนะคะ เท็จหรือเท็จ ได้เท็จนะคะ แต่ว่าก้อนนี้ได้จริงเลยขัดแย้งค่ะ เป็นสัจจนิรันดร์ค่ะข้อสอง
ข้อสามนะคะกำหนดประพจน์ตรงกลางเป็นเท็จนะคะ ก็ต่อเมื่อมีจริงสองกรณีนะคะ กับเท็จสองกรณี เราจึงกำหนดหน้าจริงหลังเท็จนะคะ เราเริ่มทำก้อนหลังก่อนนะคะ เพราะว่าหรือมีโอกาสเป็นเท็จสามกรณี ก็ได้จริงหรือจริงได้จริงนะคะ แต่ได้เท็จนะคะ จึงขัดแย้งเป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ
ซึ่งเรากำหนดตรงกลางเป็นเท็จนะคะ ก็ต่อเมื่อจะมีจริงสองกรณีกับเท็จสองกรณีค่ะ เราจึงกำหนดหน้าจริงหลังเท็จค่ะ กำหนด P และ Q เป็นจริงค่ะ เราจะทำก้อนหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าก้อนหลังติดนิเสธค่ะ ก้อนหน้าจะได้จริงถ้าแล้วจริงก็ได้จริงค่ะ ก้อนหลังนะคะ ถ้า P ก้อนแรกได้จริง จึงเปลี่ยนเป็นเท็จค่ะ Q ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้เท็จหรือจริงก็ได้จริงค่ะ แต่ก้อนนี้ได้เท็จเลยขัดแย้งเป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ